0 0 0 3 3 เจออาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมเลขอะไร ได้เลขอะไร อ๋อ นอนฝัน ฝัน เอาเลขที่ไปเสี่ยง อ๋อ เลข 0 0 0 3 3 5 035 ล่างเหรอ อะไรเนี่ย เอาอะไร เอาอะไร ล่าง ล่าง 0 3 5 0 3 5 5 5 0 5 0 โอ้ ถ้าบ่ออกให้เอาฮังมดแดงเคาะใส่เลย ถ้าไม่ออกให้เอารังมดแดงเคาะใส่ได้เลย โอ้ โอ้ ถ้าไม่ออกนะ เดี๋ยวเจอกันวันที่ 16 ตุลาคมนี้ เจอกับอาจารย์ป้อมแน่นอน ถ้าบ่ออก อาจารย์ป้อมบอกว่าให้เอาฮังมดแดงเคาะใส่เลยครับ เคาะใส่เลย เลขอะไร อาจารย์ป้อมบอกพี่น้องอีก 0 3 5 5 0 ล่าง ล่างใช่ไหม ล่าง อ๋อ ถ้าไม่ออก ให้เอาฮังมดแดงเคาะใส่เลยพี่น้อง ถ้าบ่ออกให้เอาฮังมดแดงเคาะใส่อาจารย์ป้อมเลยว่าซั่น ฮะ